สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ล่าสุดให้ดูกันนะคะ จากแบรนด์สุระเทพเตาหมุนปลานะคะสำหรับผลงานชุดนี้นะคะ ออกแบบโดยใส่ล้อรถเข็นให้นะคะ มีที่โชว์ปลาด้านหน้าแล้วก็มีที่โชว์ถาดให้ด้วยนะคะ ออกแบบโดยใส่หลังคาแล้วก็สามารถติดป้ายด้านบนให้ดูสวยงามได้นะคะสำหรับวัสดุงานนะคะทำจากกัมมันไนต์หุ้มสแตนเลสนะคะ ดูรอบๆนะคะ รอบๆ ออกแบบสวยงามมากนะคะชุดนี้ แล้วก็ด้านข้างนะคะจะมีสวิตช์ปิดเปิดให้ต่อ เข้าหม้อแปลงไฟฟ้านะคะ ส่วนด้านในนะคะจะเป็นแบบริ้ว ส่วนด้านล่างจะมีถาดรองขี้เถ้าให้นะคะ ชุดนี้นะคะในราคา สามหมื่นหกพัน บาทนะคะ สามหมื่นหกพัน บาท ได้อุปกรณ์ครบชุด พร้อมไปหมุนขายได้เลยทันทีนะคะ ออกแบบสวยงามเลยนะคะชุดนี้ใส่ล้อรถเข็นสามารถเข็นได้ไปในทุกๆสถานที่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ สี่สามสอง สองหกสามหนึ่ง หรือ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์แปดห้า เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า